รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 80 ปีขึ้นไป โปรดนั่งจักรยานเวลารับชม
สวัสดีครับกับช่องครูนุชายขอบนะครับ สำหรับวันนี้ ครูนุจะพามาชมนะครับ บริเวณทุ่งนาของครูนุในช่วงเวลานี้นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรน่าตื่นเต้นตื่นหู ตื่นตาบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ครับ บรรยากาศยามเย็นวันนี้ก็พามาดูทุ่งนาครูนุนะครับตอนนี้ก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ สวยๆเลยนะครับ นาบริเวณรอบข้างก็เริ่มไถแล้วนะครับกำลังจะทำ นาปรังนะครับ หรือนาแล้งนะครับ บรรยากาศ ยามเย็นพระอาทิตย์กำลังตก สวยๆแล้วครับตอนนี้นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ โดยรอบ บริเวณ เขาว่าเถียงนานะครับเถียงนาอันนี้ห้างนาเถียงนา ก็จะเอาไว้หลบฝนหลบแดดนะครับเอาไว้พักผ่อนเวลามายามทุ่งนะครับกับบรรยากาศ ก็ค่อนข้างดีนะครับ มีอะไรบ้างตอนนี้มีกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบแดงก็ ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาตัดไป ตากแห้งแล้วก็เอาไป ชงเป็นชาดื่มนะครับกระเจี๊ยบแดงเหมือนกัน ถั่วแปบนะครับ ถั่วแปบกำลังจะออกผลแล้วนะครับกำลังจะออกผล กำลังติดดอกออกผลในช่วงนี้นะครับ เป็นพืชที่ออกในช่วงฤดูหนาวนะครับเอาไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ เอาไปแกงเอาไป ตำเอาไปยำได้นะครับสำหรับชาวเหนือนะครับ ตอนนี้คุณพ่อ ก็ได้ หว่าน ผักกาดแปลงผักกาดไว้นะครับบางส่วนนะครับ ต้นกำลังก็ เริ่มสวยแล้วนะครับ ใกล้เวลาจะได้ตัดแล้วนะครับ สำหรับผักกาดนะ ดอกกำลังจะเป็นผักกาดกวางตุ้งนะครับ ใกล้ออกแล้ว เดี๋ยวสักวันสองวันก็คงจะ เมนูยอดฮิตก็คงจะเป็นจอผักกาดแน่นอนนะครับ บรรยากาศโดยรอบของ ทุ่งนานะครับทุ่งนาครูนุ ครับ ตอนนี้ก็รถไถกำลัง ไถนาเสียงดังเลยนะครับกำลังไถนาเสียงดังสำหรับบรรยากาศยามเย็น นะครับ พาชมพาทัวร์พาไปดูนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว บรรยากาศยามเย็นพามาดู ทุ่งนกปากห่างนะครับ นกปากห่างกำลังลง ใน แปลงนาข้าว ที่กำลังไถนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย โอ้โห บรรยากาศยามเย็นกับ ทุ่งนาของคุนุนะครับ ติดกับทุ่งนาคุนุนะครับ กำลังไถ นกกำลังมาลงจับ แมลงนะครับ จับแมลงกินจับปลากินนะครับ เต็มเลยครับเต็มเลยโอ้โห สวยครับสวย กำลังบินเต็มเลยนะ บรรยากาศยาม พระอาทิตย์กำลังใกล้ตกครับ นั่นนกอะไรนกสีขาวไม่ใช่นกปากห่าง สีขาว หรือว่าใช่ แต่สวยกับเข้ากับบรรยากาศมากครับตอนนี้ พาชมดูเรื่อยๆเนาะ ครับลงกันเป็นฝูงเลยครับโอ้โห อย่างสวยครับอย่างสวย กับบรรยากาศตอนนี้นะ กำลังบินแล้วนะครับบินกลับไปแล้วนะครับ โอ้ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ ความงดงาม ของธรรมชาติเนาะ อยากให้มาเห็นด้วยตานะครับด้วยตาจะสวยงามมากกว่านี้เนาะ อันนี้ผ่านจากกล้องก็ได้ อารมณ์ประมาณ 70% บินไปแล้วนะครับบินไปแล้ว ครับสำหรับวันนี้ สำหรับการพาทัวร์ดู ทุ่งนาของครูนุนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ครูนุด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ